สวัสดีค่ะ วันนี้เราพามาส่งงานนอกสถานที่กันนะคะ ที่ศูนย์ ISUZU นะคะ วันนี้นะคะรถลำนี้นะคะเป็นรถ mu-X สองพันยี่สิบสาม นะคะ เป็นตัว Active นะคะ เป็นตัวธรรมดาเลยนะคะ เป็นตัวเริ่มต้นของ mu-X เลยนะคะ วันนี้จะมาจัดชุดไหนเราพาไปชมกันเลยค่ะ นี่สำหรับลำนี้นะคะเป็นรถ mu-X สองพันยี่สิบสาม นะคะ เป็นตัว Active นะคะ วันนี้มาจัดชุดเพิ่มนะคะ ก็จะมีกระจกมองข้างนะคะ ที่มีไฟเลี้ยวให้นะคะ พับไฟฟ้านะคะ แบบนี้เลย นี่อะไหล่แท้เบิกใหม่เลยนะคะ part แท้สีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ นี่มีไฟเลี้ยวให้นะคะ ปกตินะคะ กระจกตรงนี้นะคะ จะเป็นสีดำนะคะ สีดำด้านเลยนะคะ เป็นของ mu-X ตัว Active นะคะ เพิ่มเติมต่อมานะคะ ก็จะมีไฟสปอตไลท์นะคะ หรือไฟตัดหมอกนะคะ ที่เขาเรียกกัน ตรงนี้นะคะจะเป็น แอล อี ดี นะคะ ไฟตัดหมอกนะคะ หรือไฟสปอตไลท์นะคะ นี่เปิดไฟแล้วก็จะสว่างแบบนี้เลยนะคะ พร้อมฝาครอบไฟตัดหมอกนะคะ เดินระบบเรียบร้อยนะคะ ไฟสว่างแบบนี้เลย นี่ รับมากับตัวคิ้วล้อค่ะ นี่คิ้วล้อประมาณขนาดประมาณสามนิ้วนะคะ นี่สวยๆเลยค่ะ นี่ หล่อๆเลยนะคะ ทั้งหมดจะมี สิบสอง ชิ้นด้วยกันนะคะ นี่คิ้วล้อนะคะ เป็นสีดำเงานะคะ ขนาดไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไปนะคะสำหรับตัว Active นะคะ หรือว่าจะเป็นตัวท็อปนะคะ ที่อยากใส่เพิ่มเติมคิ้วล้อนะคะ ทรงนี้ก็ถือว่าสวยลงตัวได้เหมือนกันนะคะพี่ๆ นี่ข้างหลังเขาจะมีสี่ชิ้นนะคะ มีตรงนี้ให้ด้วยนะคะ มีข้างล่าง นี่สีดำเงานะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ พลาสติก เอ บี เอส ติดตั้งด้วยกาว สาม เอ็ม แท้นะคะ ยางรองสเกิร์ตไม่มีนะคะ ตัวนี้ นี่มันก็จะสนิทแบบนี้เลยนะคะ สนิทกับตัวรถสวยๆเลยค่ะ นี่ เดี๋ยวพาไปดูทรงรอบคันกันนะคะ รถเดิมๆเลยนะคะ ลำนี้ mu-X ตัว Active สองพันยี่สิบสาม ค่ะ นี่อีกหนึ่งฝั่งคิ้วล้อของเขานะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เลย ตกแต่งแค่นี้นะคะ ก็ทำให้รถดูสวยงามมากขึ้นแล้วนะคะพี่ๆ นี่ใส่แค่คิ้วล้อนะคะ อัพกระจกนะคะ แล้วก็เพิ่มสปอตไลท์นะคะ สวยๆเลยค่ะ หนึ่งลำนะคะ ฝากด้วยนะคะสำหรับตัว Active นะคะ หรือว่าจะเป็นตัวท็อปนะคะ ที่อยากจะอัพเพิ่มคิ้วล้อนะคะ หรือว่าตัวกระจกพับนะคะ สวยๆเลยค่ะ ฝากร้าน TUM Auto Shop ไว้ด้วยนะคะ ถ้าสนใจสินค้านะคะ สามารถกดติดตามหรือกดสอบถามได้เลยนะคะ ร้านตั้งอยู่บนถนนบางนาตราดนะคะ ทักแชท add ไลน์ ศูนย์ แปด สาม แปด เก้า สี่ เจ็ด หก ศูนย์ สาม นะคะ ฝากกดติดตามผลงานของร้าน TUM Auto Shop ด้วยนะคะ วันนี้ก็ขอขอบคุณเซลล์ ISUZU มาก ๆ เลยนะคะ ที่ให้เรามาติดตั้งนอกสถานที่วันนี้นะคะ ให้อัพจากตัว Active นะคะ ให้เป็นกระจกตัวท็อปแบบนี้ไฟตัดหมอกแล้วก็คิ้วล้อนะคะ สวย ๆ ค่ะ แต่งหล่อก่อนรับรถนะคะ ฝากร้าน TUM Auto Shop ไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ